สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องน้ำอ้อยมีดคมหวานนะคะ วันนี้นะคะน้ำอ้อยก็มีมีดอีเหน็บตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ SKF นะคะ สวยมากเลยนะคะ ทั้งหมด สิบ เล่มนะคะ มาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ วันนี้ด้ามจับเป็นไม้พยุงด้วยนะคะ คือลายสวยทุกเล่มเลยค่ะ แต่ละเล่มก็จะมีลายเป็นเอกลักษณ์คนละแบบกันนะคะ วันนี้น้ำน้ำอ้อยจัดโปรให้ในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาททุกเล่มเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนชอบแบบความยาวประมาณไหนก็รับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวน้ำอ้อยจะบอกเล่มแรกเลยนะคะ ความยาวเล่มที่หนึ่งนะคะ รับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เล่มที่หนึ่งนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ สิบสอง นิ้วหกหุนนะคะ กว้าง สอง นิ้ว สันหนา เจ็ด มิลนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ หกร้อย กรัมนะคะ ด้ามไม้พยุงทุกเล่มดูลายนะคะ คือลายสวยมากเลย เล่มที่หนึ่งคือสวยมากเลยนะคะ ดูความสวยนะคะของมีดนะคะ สวยจริงๆเลยค่ะ เล่มที่หนึ่งนะคะ ยาว สิบสอง นิ้วหกหุนนะคะ สวยมากเลย ต่อไปนะคะ เล่มที่สองนะคะ ตลับลูกปืนเยอรมัน นานๆทีอ้อยจะได้ทำนะคะ ไม่ค่อยได้ทำบ่อยเนาะ เล่มที่สองนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ สิบสอง นิ้วสี่หุนนะคะ กว้าง สอง นิ้วหนึ่งหุนนะคะ สันหนา เจ็ด มิล น้ำหนักอยู่ที่ ห้าร้อย กรัมนะคะสำหรับเล่มที่สองนะคะ ลายสวยมาก อ้อยอยากให้เห็นลาย อันนี้ลาย ไม้พยุงนะคะ สันคอทุกเล่มจะเป็นสแตนเลสนะคะ สันคอตรงนี้จะเป็นสแตนเลสทุกเล่มเลยนะคะ ดูสันหนาสวยมากเลยค่ะ สวยงามทุกเล่มเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจทักน้ำอ้อยมาได้เลยนะคะ ต่อไปเล่มที่สามนะคะ เล่มที่สามนะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะคะ กว้าง หนึ่ง นิ้วเจ็ดหุนนะคะ สันหนา หก มิลนะคะ น้ำหนัก ห้าร้อย กรัมนะคะ เล่มนี้นะคะ ความยาวตรงด้ามจับตรงนี้ เจ็ด นิ้วนะคะ สันคอสแตนเลสทุกเล่มเลยนะคะ เล่มนี้ก็เบาขึ้นมานิดนึงเนาะ ห้าร้อย กรัมนะคะ สวยมากเลยค่ะ ทำจาก ไอตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ ทุกเล่มเลยนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ สวยงามแล้วก็ใช้งานได้จริงนะคะ คงทนด้วยค่ะ ต่อไปเล่มที่สี่นะคะ ใบยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วหกหุนนะคะ กว้าง หนึ่ง นิ้วเจ็ดหุนนะคะ สันหนา ห้า มิลนะคะ หนัก สี่ร้อยสี่สิบ กรัมค่ะ ด้ามจับลายพยุงคือสวยมาก ดูลายนะคะ สวยทุกเล่มเลยค่ะ ตลับลูกปืนเยอรมันของเขาก็จะแข็งแรงอยู่แล้วนะคะ ความสวยความทนของเขาเนาะ เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะคะ ต่อไปเล่มที่ห้านะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วหกหุนนะคะ กว้าง สอง นิ้ว สันหนา หก มิล หนัก ห้าร้อยสิบ กรัมนะคะ ห้าร้อยสิบ กรัมนะคะ สำหรับเล่มที่ห้านะคะ อุ้ยลายสวยมากเลยค่ะ ถ้าได้เห็นของจริงจะสวยมากเลยนะคะ สวยจริงๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะเล่มที่หกนะคะเล่มที่หกใบยาวอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วหกหุนนะคะกว้างสองนิ้วสันหนาหกมิลน้ำหนักอยู่ที่ห้าร้อย ห้าร้อยสิบกรัมเนาะห้าร้อยสิบกรัมนะคะดูความสวยของไม้ลายแต่ละลายจะไม่เหมือนกันนะคะสวยไปคนละแบบเนาะ เล่มที่หกแล้วนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบแบบความยาวประมาณไหนนะคะก็เลือกได้เลยนะคะ ต่อไปเล่มที่เจ็ดนะคะ ใบยาวอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วสี่หุนนะคะกว้างสองนิ้วสันหนาหกมิลหนักอยู่ที่ห้าร้อยกรัมนะคะคือสวยมาก ความสวยนะคะตลับลูกปืนเยอรมันนะคะกว่าช่างจะทำให้น้ำอ้อยได้น้ำอ้อยได้น้ำอ้อยได้นะคะคือแบบใช้เวลาคือแบบ ยาวนานเหมือนกันนะคะลูกค้าคือรอนานอยู่เนาะ เล่มที่แปดนะคะใบยาวอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วสี่หุนนะคะกว้างสองนิ้วสันหนาหกมิลหนักห้าร้อยกรัมนะคะ อูเล่มนี้จะสวยมากเลยค่ะออกสีคล้ำนิดนึงแต่คล้ำแบบสวยๆนะคะ น้ำหนักห้าร้อยกรัมนะคะเล่มนี้เนาะสิบเอ็ดนิ้วสี่หุนเนาะ สวยมากเลยเล่มที่สิบเอ็ดนะคะ ลายไม้นะคะเอ้ยเล่มขอโทษนะคะเล่มที่แปดนะคะยาวสิบเอ็ดนิ้วสี่หุนเนาะเล่มที่แปดนะคะ สิบเอ็ดนิ้วสี่หุน ต่อไปเล่มที่เก้านะคะเล่มที่เก้ายาวสิบเอ็ดนิ้วนะคะกว้างหนึ่งนิ้วเจ็ดหุนนะคะสันหนาห้ามิลนะคะหนักสี่ร้อยยี่สิบกรัม สวยงามมากเลยค่ะอันนี้ลายลายสวยจริงเนาะอันนี้เห็นลายสวยเนาะลายลายแปลกๆสวยๆด้ามด้ามเขาสวยจริงค่ะวันนี้นะคะตลับลูกปืนนะคะเขาจะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ หนักสี่ร้อยยี่สิบกรัมนะคะเล่มนี้จะไม่หนักเกินนะคะพกพาง่ายนะคะน้ำอ้อยแถมปลอก พี วี ซี ให้ทุกเล่มเลยนะคะวันนี้ น้ำอ้อยจัดส่งให้ฟรีด้วยนะคะต่อไปเล่มที่สิบนะคะเล่มที่สิบใบยาวอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะคะกว้างหนึ่งนิ้วเจ็ดหุนสันหนาหกมิลหนักอยู่ที่สี่ร้อยหกสิบกรัมนะคะ ความยาวก็พอดีนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ชอบยาวเกินเนาะ พอดีพกพาเลยนะคะใช้งานได้จริงด้วยค่ะสำหรับตลับลูกปืนเยอรมันน้ำอ้อยก็คือแบบกว่าจะได้ทำมันหายากด้วยนะคะ กว่ากว่าน้องจะทำให้ได้กว่าช่างจะทำให้เราได้นะคะคือนานมาก ลูกค้าคือแบบรอของของรอของเราคือคือนานจริงๆอะค่ะ ลายสวยมากเลยค่ะ น้ำอ้อยแถมปลอก พี วี ซี ให้ทุกเล่มเลยนะคะแล้วจะส่งให้ฟรีด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจทักน้ำอ้อยมาได้นะคะ ศูนย์ เก้า สาม ส ม ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ สาม นะคะ ก่อนอื่นน้ำอ้อยก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆ พี่ๆทุกคนด้วยนะคะ ที่ช่วยอุดหนุนน้ำอ้อยนะคะ ลูกค้าเก่าก็คือแบบน่ารักทุกคนเลยค่ะ คือแบบแล้วคือช่วยอุดหนุนกันตลอด แล้วก็เจอลูกค้าที่ใจดีทุกคนเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้น้ำอ้อยต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ